สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับ ช่องโชคดีดอนยูทูบนำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชมครับ วันนี้นำเรื่องการเติมเงินเข้าบัตรประชาชนนะครับ ให้กลุ่มผู้ไม่มีสมาร์ทโฟน ที่ลงทะเบียนเราชนะ ระหว่างวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 64 ถึง 5 มีนาคม 64 นะครับ มีรายละเอียดมาเล่าให้ฟังดังนี้นะครับ กลุ่มนี้นะครับเมื่อลงทะเบียนแล้วและได้รับสิทธิ์นะครับ จะได้ใช้เงินผ่านบัตรประชาชนคล้ายๆ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ โดยทางธนาคารจะเสียบบัตรเข้าไปในเครื่อง และให้เจ้าของบัตรตั้งรหัสผ่าน 6 หลัก คล้ายๆ รหัสผ่านบัตร ATM นะครับ ก็นำบัตรไปรูดซื้อสินค้ากับร้านค้าที่เขาร่วมโครงการได้นะครับ กลุ่มนี้ใช้เงินผ่านบัตรประชาชนนะครับ ไม่ต้องโหลดแอปเป๋าตังให้ยาก กลุ่มนี้ใครที่ลงทะเบียนระหว่างวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 64 ถึง 5 มีนาคม 64 จะสามารถตรวจสอบสิทธิ์ได้ว่าตัวเองได้รับสิทธิ์หรือไม่ในวันที่ 15 มีนาคมนะครับ 15 มีนาคมสามารถเช็คสิทธิ์ได้ว่าตัวเองได้รับสิทธิ์หรือไม่นะครับ หากได้รับสิทธิ์ก็จะได้รับการเติมเงินเข้าบัตรประชาชนในวันที่ 19 มีนาคมครั้งแรก 6,000 บาทไปเลย แล้วก็สามารถใช้จ่ายเงินได้ทุกวัน หมดเขตการใช้จ่ายเงิน 31 พฤษภาคม 64 นะครับ เติมครั้งที่ 1 19 มีนาคมนะครับ เข้าบัตรประชาชน 6,000 แล้วก็เติมครั้งที่ 2 26 มีนาคมอีก 1,000 บาท รวมจะได้เงินทั้งสิ้น 7,000 โครงการเยียวยาเราชนะครับ สวัสดีครับ